ก่อนหน้านี้พอดีมันถมมาจากโควิดอะค่ะ มันก็ถ่ายซ้อนกันสามเรื่องอย่างเงี้ยคริสก็ใช้ชีวิต standby ไปเรื่อยๆ ผมห้ามเปลี่ยนน้ำหนักห้ามเปลี่ยนห้ามไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ ตอนนี้ก็เลยระเบิดเลยค่ะ
พอ อ่ะพอได้พักแล้วรู้สึกไงบ้างจากการ
ค่ะ เฮ้ย
หนักมานาน
ก็คือทุกอาทิตย์เลยค่ะ แต่ไปใกล้ๆนะ เพราะว่าจะได้แบบไปได้หลายๆที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่ในประเทศไทยนี่แหละค่ะ
อ่าอันนี้ชวนใครไปด้วยกลุ่มข้างกายคนนั้นคะพี่คริส
แม่จะถามว่าเจ้าเป็นโสดอยู่บ่ค่ะ
อะไร
โสด
เออ
นะคะ
ไหมโสดไหมคะ เอาล่ะ
เอาล่ะ
หัวใจเป็นสีชมพูไหมคะ
ไม่หรอกก็เอาอย่างนี้แล้วกันค่ะ คือจริงๆ จริงๆอ่ะซีเรียสแล้วนะซีเรียสแล้วนะ คือจริงๆอ่ะไม่ได้เจอพี่ๆนานค่ะ คราวนี้ เวลามันเปลี่ยนไปทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันยังไงคะ
ก็คือ ก็คือไม่โสด
อะไรนะ อยากให้โสดเปล่า
ไม่อยากอยากให้แม่มีคนรัก
<laughs> หาแฟนให้หน่อยงั้นนะเออค่ะ
เอาแม่ เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงว่า
เริ่มจริงว่าโสด
อ๋อค่ะ ก็แต่ว่าจบกันด้วยดีมากๆนะ อันนี้เป็นการจบแบบ แบบคุยกันแล้วก็เป็นการตัดสินใจร่วมเหมือนว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นอะในชีวิตอะเราอยากเป็นคนตัดสินใจ กันเองสองคนอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นเรื่องแบบนั้นจริงๆเป็นเรื่องดีค่ะ
เริ่ม เริ่มรู้สึกว่าเหมือนแบบ มองคนละอย่างกันตอนไหนยังไงคะนานแล้วสักพักหรือยังคะ
จริงๆไม่ได้มองคนละอย่างนะคะ จริงๆจริงๆคริสว่ามันอาจจะถึงเวลาค่ะ ถึงเวลาที่แบบต้องคุยกันเคลียร์กันในในเรื่องทุกคนที่เวลามีความรักอ่ะพอมันถึงจุดหนึ่งเราก็จะคุยกันเคลียร์กันแล้วก็แล้วก็ถ้าเกิดว่าเออ เราเห็นด้วยกันว่าเราหยุดก่อนเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันก็จะเป็นมิตรภาพที่ดีอะค่ะค่ะ
พี่คริสคะตอนต่อไปมันจะยากในการเปิดใจอีกไหมคะ
ไม่ยากไม่มีอะไรยาก <laughs> คริสคริสไม่ได้แต่งงานไงคริสไม่ได้มี baby อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือคริสยังเชื่อในความรักอยู่ตลอดเพราะทุกครั้งที่คริสมีความรักก็คือ มันมีความสุขอ่ะเออ
เป็นเพราะงานเป็นเพราะไลฟ์สไตล์หรือเป็นเพราะอะไรคะพี่คริสด้วย
คริสว่าเป็นความความการใช้ชีวิตมากกว่าค่ะจังหวะชีวิตมากกว่าอืม
นานนานยังคะพี่ที่พี่โสด
ก็ไม่นานนะก็เลยงงว่ารู้รู้กันได้ยังไงใช่รู้หรือเดา
รู้ได้ไง เดาแม่
เดา
ก็โยนไปสองทางไม่ไปเลือกอย่าง
เมื่อกี้ยังถามอยู่เลยว่าดีไม่ดี
รู้หรือเดา แต่เราก็ต้องบอกความจริงไงให้ให้เราโกหกมิวได้ไงใช่ไหมเราก็ต้องบอก
มุมมองความรักหลังจากนี้มองว่ายังไงคะพี่คริส
ก็ happy ค่ะ คือจริงๆคริสไม่เคย ไม่เคยแบบ ไม่เคยรู้สึกไม่ดีกับความรักอะคริสแบบคริสชื่นใจกับความรักทุกๆครั้งเลย เพราะว่าทุกครั้งที่เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นบทเรียนให้กับเราในการใช้ชีวิตต่อหรือว่าแข็งแรงต่อหรือว่าเรียนรู้อะไรใหม่ๆเสมอ แล้วทุกคนที่เข้ามาในชีวิตอะ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเราเพื่อให้เราโตขึ้นหรือให้เราคิดอะไรได้ใหม่ๆหรือจากที่เราเคยคิดถึงเราคนเดียวเราก็ไปเห็นอีกแบบนึงอีกแบบนึงอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ยังอยากมีความรัก มีคู่ชีวิตมีคนรัก
อุ๊ยใครๆก็อยากมี <laughs> ใครๆก็อยากมีค่ะค่ะ
ไม่ถูกกันเลย
ก็เลยเงียบเลยใช่ปะ
อ่ะโอเค
ค่ะ